โอเคก็หวัดดีเราวัยรุ่นสายเส้นเงินด้วยกูก็จะมาสอนพวกมึงปั๊มเงิน
วันนี้
จากที่เงินมี สองหมื่นห้าพัน กูจะปั๊มให้เป็น ห้าสิบล้านก็จะทำให้พวกมึงกลายเป็นเศรษฐีดูไบแล้วต่อมามึงก็กดเข้าที่ภารกิจกดเข้ามาในภารกิจมึงก็เลือกอันแรกแล้วเมื่อมึงกดเข้าไปด่านแรกมันก็จะมีปุ่มกดไลค์กด
แล้วกู เมื่อมึง แล้ว
subscribe อยู่เมื่อมึงกดเข้ามาหน้านี้แล้วมึงก็ไม่ต้องไปกดอะไร
แล้ว
จากนั้นก็ให้พวกมึงทำการยกนิ้วโป้งสุดแสนจะขี้เกียจกดเข้าจี
แล้วหลังจาก
จีจากนั้นเมื่อมึงกดเข้า gg มาแล้วมึงก็เลือก Car parking แล้วเมื่อมึงเลือก
แล้วกิ้ง
Car parking ไปแล้วมึงก็กดไปที่สามขีดเลื่อนลงมา แล้วเมื่อมึงเลื่อนลงมา
มึงก็กดเลือกความจำ
แล้วเมื่อมึงเลือกความจำแล้วมึงก็เอานิ้วโป้งกดทุกอย่างออกให้หมดแล้วมึงก็เลือก อันนี้มึงก็กดเลือกอันนี้แล้วมึงก็กดบันทึกจากนั้นเมื่อมึงเลือกอันนี้มึงก็กดที่ค้นหาคุณมึงก็กดไปที่ค้นหา
โอเค จาก แล้ว
จากนั้นก็ยกนิ้วโป้งสองอันขึ้นมากดหกสิบมึงกดเลขหกสิบไปแล้วมึงก็เลือกประเภทแล้วก็ใช้เป็นตัว
เมื่อ
F
แล้วพอเมื่อเราเลือกตัว F แล้วเราก็กดการค้นหาใหม่
มันก็จะขึ้นค่าที่เราเขียนลงไป จากนั้นเมื่อมันค้นหาเสร็จแล้วมันก็จะเด้งออกแบบนี้
แล้วมันก็จะขึ้นค้นพบห้าสองห้า
แล้วเมื่อมันเด้งออกแบบนี้มึงก็กดเข้า gg ไปใหม่
แล้วมึงก็กดยกเลิกแล้วเมื่อกดยกเลิกเสร็จแล้วก็เข้าไปที่การแก้ไข
แล้ว จากนั้นก็ให้มึงลบหกสิบออกแล้วก็ให้มึงทำการใส่เลขเก้าไปเจ็ดตัว
ออก หรืออยากจะโดนกูใส่ที่เข้าหน้าหน้าพวกที่ไม่กดไลค์กด sub บอแบบ
โอเค เมื่อมึงใส่เลขจนครบแล้วมึงก็กดใช่เมื่อเรากดใช่มันก็จะแก้ไขเมื่อมันออกมาหน้านี้ก็กากบาทหลังจากนั้นมึงก็ไม่ต้องไปกดอะไรกดอันที่สอง
โอเค แล้วเมื่อมัน แล้วหลัง หรือจะกด sub ก็ได้
แล้วเมื่อมันเด้งออกมาหน้านี้ก็กดแล้วถ้าพวกมึงทำบั๊กติดมันก็จะขึ้นหน้าบั๊กแบบนี้พอมันขึ้นแบบนี้ก็กดอันที่หนึ่งเพื่อเล่นจะเข้ามาแบบนี้แล้วมึงก็เลือกตามใจชอบเลยเมื่อมึงเลือกเสร็จแล้วมึงก็ทำภารกิจเมื่อเราทำเสร็จมันก็จะได้ตาละเก้าล้านเราก็ทำสามรอบ
อันที่สาม แล้ว มันเล่น แล้ว แล้วเมื่อ แล้วเมื่อเราทำครบสามรอบมันก็จะติดบั๊กเป็นห้าสิบล้าน
โอเคจากนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรให้พวกคุณมึงทำภารกิจจนครบสามรอบ
ก็ แล้วในระหว่างนี้ถ้ามึงดูคลิปอยู่มึงก็กดไลค์กด subscribe ให้กูด้วย
กดด้วยละกดด้วยละโอเค แล้วเราก็จะได้ตาละเก้าล้านแบบนี้เลย
แล้วก็ให้ทุกคนทำภารกิจนี้ให้ครบสามรอบแล้วก็ค่อยกดออก
แล้วมันก็จะติดบั๊กเป็นห้าสิบล้าน
โอเคก็หวังว่าทุกคนจะทำได้
โอเค แล้วผมก็จะเร่งคลิปไปมันจะได้จบไวๆ
แล้วมึงก็ยกนิ้วโป้งสุดแสนจะขี้เกียจกด sub ให้กูด้วย
แล้วเมื่อทุกคนทำภารกิจครบสามครั้งมันก็จะได้เงินบั๊กห้าสิบล้านแบบนี้เลย
แล้วเงินบั๊กนี้ก็จะไม่เด้งเซิร์ฟโปรไม่เด้งอะไรเลย
แล้วก็หวังพวกคุณมึงทุกคนจะดูคลิปนี้จนจบสำหรับใครที่อยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็ทิ้งเลข
แล้วจบ
ไอ ดีไว้เลยแล้วคลิปนี้กูก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะจบคลิปไว้แค่นี้แล้วก็ฝากพวกมึงกดไลค์กด subscribe กูด้วยโอเคไปลาลาก่อนบุยบุย
โอเค ก็ขอ กดด้วยละกดด้วยละกด sub กดไลค์กด sub กดไลค์กด sub